ที่เฮาไปหามึง
สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนจ้า
ว่าละมันที่หกเหมือนเฮาอะสองขีดสี่สี่ขีด
มื้อนี้ก็หลังจากที่เฮากินข้าวปุ้นแล้วเฮาก็สิมาแวะ
แต่ลูกไปก็พายแล้วมึงเนี่ย
แวะเฮือนลุงโอ้ยลุงคือหน้าโหดแทะยางไปวุบวุบวุบโลดหน้าโหดอยู่ในโหมดคิตตี้ได้ลงครัวเอ็ดของกินสุหลานกินเฮ็ดของกินเปื่อหลานๆอันท้องแวบก่อนจังกิน เพราะว่าเพิ่งจะกินข้าวมาแล้ว แม่เพิ่นซื้อเป๊ปซี่ซื้อน้ำหวานมาสู่หลานกินหลานน้อย
ต้มไก่ให้กินเนาะนะ
ลุงสิต้มไก่สุกกิน
มาเด้อ มาเมาน้ำสมด้วยแม่นางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้านายเพิ่นเมาเป๊ปซี่คือมื้อน่ะ
มีแต่ผ้าหัวเนาะ
เมาแป๊บสี่วะ
แม่น เนี่ยป้าของเฮาเด้อจ้านั่นเพิ่นนั่งอยู่ผู้แม่เฒ่าก็นั่งอยู่ทางหลัง
เมาแป๊บ ป้าที่เมาน้ำส้มแล้วกินน้ำส้มกับร้านนี่เนาะ
แม่น
อันนี้ไม่เท่าได้ลูก
นะนะ
ตั้งล่างดูยาย
เมาน้ำส้ม
คุณ
ยายอยู่กลาง
แล้ว
ยายเนาะแม่นบ่
เพื่อนปะเพื่อนป่าเพื่อนลุง
ยายอยู่ข้างเฮือนป้าเฮือนลุง ทางพี่เอิ้นแม่ใหญ่น่าจะกินน้ำยังแม่ กินน้ำส้ม
กินน้ำส้ม
<laughs> ยังยิ้มหวานคือเก่าเลย
เห็นแล้วยิ้มแบบนี้นะคือ
อัน แม่แม่หมวนกับแม่ผมหอม <laughs> เฮาก็ไม่ได้มาแต่โดดแล้วเนาะไอ้นางเนาะ
เอาเขาควายลูกผมเมื่อไหร่ไง
โอ้ลูกเบียร์ลูกจีน
สบายดีก่อนไว้
สบายดีจ้า
ไม่เอาให้นี่นะนี่ไม่เอาให้นี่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 
เอ้ยยานแต่บอกงามแต่พี่น้องเอ้ย
บอแบบ
มามาวันนี้เฮาก็สิเข้ามา เบิ่งลุงนะจ๊ะเฮาสิย่างไปหลังบ้าน เบิ่งลุงเข้าครัว ลุงเพิ่นก็ต้มแล้วเด้อจ้า นี่ โอ้นางน้อยมาบ่ทันหมอแต่แอนน้ำปลาเพราะว่าบ่ได้มาแต่ดนๆจ้ะสองสามปีก่อน มาพร้อมกับอันสาวอ้นตอนนั้น กับลุงหวันบอกกับหลายๆคนหั่นนะจ้ามาหนองเต่าตอนน่ะนี่มาเฮือนลุงก่อนเอ้ยลุงมาซับเอาอัน อันนี้อยู่นี่ เครื่องแกงอยู่นี่จ้า มุงน้อยสบายดีก่อนไว้เอียงค่ะ
โบจะเท่าจะเท่าอยู่ที่ละแล้วยังแล้ว
เนี่ยคือเปิดแฟลช
อ๋อ
ยังนิดหน่อยแล้วยังจะกลิ่น
เปิดแฟตตะกี้นี่ไทยมอเด้
เราเถาเราคือว่าเราเถา เราถอย
ขออนุญาตนางเหยียดขาใช้สากลูก
นั่งร่มกัน
เออนั่งไงคือสากไอ้น้องเนี่ยลูกสากโทรศัพท์เนี่ย
เฮาก็มาได้สักพักแล้วเนาะหาก็มาถ่ายคลิป
ลุงเพิ่นกะตอนหับจับโจงขาไก่โตบ้าไก่
แม่น
ต้มสุลูกสุรานเพิ่นกินขออนุญาตเหยียดขาเลยพี่น้องเอ้ย
ดีค่ะขอดเด็กอย่าตายอ่ะ
มากินข้าวเที่ยงนำกันต้มไก่ อีลุงต้มตัวบักใหญ่
ไอ้ลุงต้มไก่ตัวบักใหญ่หาบร้านพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเลยนะ
พอจะเป็นเงินกี่
นี่เจ็บเลย
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกันต้มไก่แซ่บแซ่บนี่
ดีนั่งกันแน่มือกล่องมันหลบปวดปวดปวด
อืม มา
นั่งกันแน่มือกล่องนั่งกันนกมือสบายดีไหมลูก
เอ้ยนางสีนางปินข้างเพราะว่า ยากกระโปรงเขินบ่คือกระโปรงนางน้อยนางน้อยเลยล้มหล่ม
น้องมุกเพิ่นบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอิ่มแล้ว
นั่งก็สบายดีไหมลูก อึ๊บอุ้ย เอาขึ้นมาลูกอืมเอาขึ้นมาเอา
ไอ้ยังโอนได้เลยละ ต้องมากินไหม
น่ะอีลูกมันยับออกแต่กล่องเห็นอยู่บ่
บ่เห็นจะเอารถเออ
อ่ากินกินกิน
ตีนเปื้อนน้องมุกใส่เกิดคนไปแล้ว
เอานั่งลงนะเป็นยังเดี๋ยวจกปากลูกเอาออกมือนะ
เอาลูกนะ
เอาออกไม่สิปอดเอาออก
อืมมึงเลยนะนี่ขาวๆนะ
เอื่อยนะงามเด้อเอื่อยนะเด้อ
เด้ออีนางไก่ขาวเด้อใหญ่มากขาวใหญ่นะ
อีดำคือเจ้า
เห็นไหมใหญ่มากกับขาวเด้ออย่างเงี้ยขาวๆก็คือใหญ่เด้อ
แลๆอยู่ว่าค่ะ
ตกไปทางนี้
นี่ตับมันอะไร
กินได้ไหม
จะเมกะวายเด้ผู้เลิกกินตับ
กินมั้ย
ลูกเฮาย่อมเท่านั้นมันบ่กินตับนั่งได้ฮะกินตับปีนี้บ่
หากันกินเลยปีนี้กว่าจ้ะ
ชื่อนะ
เอา
เฮ้ย
แต่เก่าไม่
ไป
กินละ
ได้กินเลย
คนลงนี้เอาไปคนเนี่ยพอกันนะ
ลูก
ตับหมู
ไปทั้งแม่คนเอา
เอาไปทางผู้ที่เขาเอือบ่ถึงนะ
เทิงแขนยาวเทิงถึง
โอ้ยแม่ก็ลูกซ้ำกันนะเด้หันไปเขาเอาเอือกับน้องพู้นแล้วมันความงามก็ได้
เลาะตลาด
แม่แม่ก็ไม่คุยทำไร
เขาเอิ้นฝากไว้น้อง
อืม
เลยแม่ก็
ตุ้ยขึ้นนะ
อืม
รักษาตัวเองแพงตัวเองไม่ควบอะไรต้องแพงผัวไฟแพงตัวเองผัวบอกทำนั่นแหละอืม
มึงจะเอามึงก็เอาถวยมาเอาข้าง
มีหยังเฮาก็กินบัดนี้
มึงกินก็ยันไปมาส่วนเราไม่ยอมไป
เลือดมึงผุนเมื่อรอดไป
ไปลูก
อืม
จะลอยพากันออกไปดินเนี่ยนะน้องลูกเนาะ
มึง เนี่ย
อือของเต้าเนาะ
ร้านอยากไปน้องอันนี้
ไปสองพัน
นี่จะไปเมย์มือแล้ว
บ่ไปบ่จ้ะ
เดี๋ยวย่างอยู่เพื่อนอืมกินไม่ลูกอืมอืมไม่ลูกมันไปเหยียบเขาได้เคยนั่งเก่ามันจะไปกายหมดกินเบียร์กินยาเหรอมันจะเป็นหนีจะหนีไปเอาลูก
เขาบังคับอยู่บ่ล่ะ
หักดู
เออเอาไปน้ำกันเลยนี่ไปน้ำลูกน้ำ
เอาไปเชือกเสือ
บ่
ร้านนี่
ไปได้เสือเป็นไงได้
เออ
มึงน้อยบ่กินบ่ลูก
เอาเลยเขาจะมีงานอยู่เพื่อน
ฝน
กินกินกิน
มันมึนนะมันนี่เลยเลยจะน่าอยากรับเนี่ยเริ่มตานะ
เออเจ้านายกิน
เสื่อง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 
เขาเลยเลยจ้าเลยเขาเลย คนเจ้านายกินว่ะ
เสื่องไว้เสื่องไว้
จะกินไม่นั่งหน่อยกันเลยนั่งไงกินไม่รู้เป็นไง
สดเอาเด้อกินเอาเด้อตอนเอาเด้อ
อืมอืม
ท้องยังไม่ทันลงปันได
ง่ายกว่า
ฮะ
ท้องยังไม่ทันลงปันได
มันอะไรห้างแนวนั่นอีแม่เนาะ
อืมแกก็แกยาออกคือคำสะบอน
เออเฮ้อเผาก่อนลูกเผาก่อน
อืมคือนะของแม่ของแม่เออแม่
มึงหน่อยเอากินไหม
อิ่มขนมอิ่มน้ำแล้วหืมเอา
มันแซ่บ อาหารเนื้อกุยมันแซ่บ
แบบ
นอกเขาเนาะ
อืมข้าวสองนี่หน่อยตัวนี้นะ
รู้ละเอานี่นี่นี่เอารู้ละนี่
ไปทางโน้น
นี่คือแต่บู๊กินเขาได้หลายบ่เกี่ยวแล้วเนี่ย อยู่น้ำยาเป็นมือจนคำหมดแล้วเนี่ย
เพราะเรื่องนี้ บอก
ฮะ
ไปลง
นี่คอกอันนี้นะ
อืม
นั่นทำพวกเขาเสือเลยนี่
มันบ่เข้าเดียวนี่นะมันบ่ยาง
คอกน้ำมันนี่แหละ
มันจับยางอยู่ตะกี้นะ
แสบบ่ลูก
อืม
สบายเนาะ
ก็ปล่อยมันตะกี้
ป้อนข้าวสบาย
รัตนาเกิดน้ำลังแลนทวงบ้านนะ
อืมสิขาดอันนี้นะลุกขึ้นเอ้อ
ก็ก็กำลังมือเดี่ยวบ่
เอาลูกอะ
เออ
เกิดน้ำลังมือนึง
เอาอุ้ยมามามา
สี่สิบห้า
อุ้ยแสบๆอีกแล้วอุ้ยกินข้าวแล้วเดี๋ยวอืม
ข้าที่ลุกเอ้อเอ้อว่ามันขี้ขานนะ
จะสั่ง อืม
อืมงามงาม
อันนี้ใบ
เอามาได้กินแห้งมัน
งามงามแล้วอืม
ไอ้นางซื้อให้งามบ่
เจอกิน เจอกินแห้งอยู่บ่
อืมงามเดี๋ยวงามมึงละ
ได้อยู่ดอก
ว่าจะเขาอืม
เจอกินแห้งหย่อนอยู่บ่
ยังมือไปกินแล้วอืมเอาลูกอะ
ไกลบ่จะนี่แต่แต่เฮือนนี่ไปฮอด
บ่ไกลปานใด
อืมลูกอะ
เป็นไผ
เฮือนเฮาไปฮอดมาหาละ
น้องเตานะนี่ก็บอกไกลเว้ย
เจ้าก็ไปอยู่เลย
ไปอยู่ข้างหลัง
บ่แม่นให้บอก
มันไงอืมยังหน่อย
ไม่บอกเออมาตอนไหน
ไม่เคยไปเชื่อนะเจ็บแอว
หืมเนี่ยอีมาท่านเนี่ยมึงเอาอะไรปรับเอาลูกมันไปคำเลยโทษน้ำเอา
ไปน้องตาย่ามเนี่ยมันทำผิดน่ะ
โทษน้ำเอาไปอีกเนี่ย
เจ้งน่ะบ่ทนบ่พญาเพิ่นน่ะโทรมาไปน้ำเดี๋ยวนี้ไปน้ำไปเดี๋ยวบ่เห็นหอนทุ่งหอนเทื่อตารถยืมรถปะนู
อืม
ไปประโคมไปเมี่ยงเมี่ยงไปน้ำหาบ่เห็นบัดมากเห็นมันอยู่เฮือน
อืม
พ่อมึงหายไป
แต่ลูก
ไข่เจียวแก้วพากูไปแน่
เอาลูกเชื่อ
ถือไปโคมใส่หัว
หลานคนเดียวเนาะ
บ่จักแมงไหวแมงต่อตำหูตำตา
ทำทำตัวไรกันยังมวนอยู่เนาะเขาเอากุ้งขึ้นมาขากแน่นอน
อืม
เอาอย่างนี้อยู่เอ้ยนั่งบนบนอืม
เป็นบ้าบาบ
เอาลูกอ่ะน้ำขึ้นเลยเนี่ยมันขึ้นไรหรอกเฮ้ยเอาลูกอ่ะ
ย่านะถ้าในร้านถึงไปน่ะก็ง่ายแล้วโอ้หากันเจ๊งโอ้ไปแล้วนะไปกับแม่กับลูกเขาปะก็สบายคอยเนี่ยก็บ่ได้แล้วเพิ่นนะ
ทำมันหมู่เนี่ยนั่นนะ
ได้เลยจ้าไปหานำ
มาจากไหน
ถ้าความบุญในบ้านนี่ผ่านมันไปกินผู้เดียวมันบ่เอาลูกมันไปมันให้ไปตั้งแต่สามโมงแรกจนหอดหกเจ็ดโมงแรกบ่มา
อืม
ไปหานำเบิดบ้านพระซิมบ่เห็นบักหนีมันมาแต่การสั่งบักหนีมันนำไปหมองเดียวเจอสั่งมามันหาย
จะจะไปเบิดมือหาบ่เห็นเนาะ
เออบ่เห็นแบบนี้ไปหมองเรียนมันสัตว์ไปเจอ
อืม
มา
อืม
เรื่องเอาหับเดี๋ยว
ตัวก็อยู่อะ
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า รอติดตามชมคลิปต่อไปเนาะว่าสิไปใส่ต่อ
อืม
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย.